อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเองละเลงข่าวครับ และนี่คือเรื่องราวสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกหน้าไหนได้บ้าง แน่นอนนะครับ วันนี้เกมเองละเลงข่าวมาเป็นเสียงนะฮะ เนื่องจากว่าไม่สามารถเข้าสตูดิโอไปถ่ายทำได้ครับ แต่เอาเป็นว่าคอนเทนต์เนี่ยยังเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมทุกคนเหมือนเดิมนะครับ หลังจากเข้าซัมเมอร์ตลาดซื้อขายรอบนี้เนี่ยนะครับแมนซิตี้ก็ตกเป็นข่าวสนใจเคนอย่างจริงจังมาโดยตลอดครับ และสื่อคาดว่าเคยยื่นไปถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แล้ว แต่ถูกท็อตแนมฮอสเปอร์ปฏิเสธไปครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่าซิตี้กำลังจะเริ่มมุ่งหน้า เดินลุยดีลนี้อย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งครับ หลังการโหมกระแสข่าวของหลายสื่อ ซึ่งเรารู้กันดีว่าความเขี้ยวของสเปอร์และประธานสโมสรอย่างเดนเน่เลวีนั้นเนี่ยเขี้ยวลากดินมากๆ การที่พวกเขาปฏิเสธ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ไปเนี่ยก็เป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับว่าพวกเขาต้องการเงินมากกว่านั้น วันนี้มาอัปเดตวิเคราะห์สถานการณ์กันหน่อยดีกว่าครับ ข้อแรกเลยครับสถานการณ์โดยภาพรวม กระแสที่แมนซิตี้กลับมาสนใจจริงจังในตัวเคนอีกครั้งเนี่ยหลังจากที่โดนปฏิเสธเงินก้อนโต หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เริ่มจากข่าวที่แฮร์รี่เคนไม่ยอมเข้าแคมป์ฝึกซ้อมของสเปอร์ตามกำหนดครับซึ่งดูก็จะเป็นการเล่นไม้แข็งนะครับงัดข้อกับทีมของแฮร์รี่เคนพอสมควร โดยเคนเนี่ยอาจหวังว่าการทำแบบนี้ครับจะช่วยกดดันให้สเปอร์ขายเขาออกไป ดีกว่าเก็บไว้แบบไม่มีความสุขกับทีมครับซึ่งถือเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์สำหรับแฟนสเปอร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเคนเองเนี่ยเดิมก็เป็นนักเตะที่มีความประพฤติที่ดี ค่อนข้างมีความเป็นมืออาชีพ ให้เกียรติสโมสร แต่การกระทำแบบนี้คงทำให้แฟนสเปอร์ช็อกและก็เสียใจไม่มากก็น้อยครับ และหากการไม่มาซ้อมครั้งนี้ เจตนาคือการกดดันบอร์ดจริงๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยนะครับอาจจะเสียใจจนไม่มีทางเข้าใจแฮร์รี่เคนเลยก็ได้ครับ แต่ก็ยังมีแฟนบางกลุ่มนะครับที่เข้าใจในเจตนาของแฮร์รี่เคนดีเหมือนกันครับ ตามรายงานข่าวจากโรมาโน่นะครับบอกว่าสาเหตุที่เคนไม่ไปซ้อมเนี่ยไม่เกี่ยวกับการตรวจโควิดแต่อย่างใดครับ และเหมือนว่าเคนเนี่ยคิดว่าเขามีสัญญาลูกผู้ชายกับสโมสรอยู่ ซึ่งสโมสรเนี่ยต้องให้เขาย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ และพอเห็นซิตี้ยื่นมาร้อยล้านปอนด์แต่กลับปฏิเสธข้อเสนอ อาจเป็นสาเหตุให้เคนตัดสินใจทำแบบนี้ ซึ่งเราย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่ได้การันตีนะครับว่าการทำแบบนี้คือการกดดันบอร์ด มันอาจเป็นเหตุสุดวิสัยของเคนก็ได้ แต่ก็ปฏิเสธความเป็นไปได้เรื่องของความกดดันที่โถมเข้าใส่บอร์ดบริหารไม่ได้เช่นกันครับ เพราะว่าเคนเองเนี่ยก็ไม่ออกมาพูดอะไรให้มันชัดเจนเหมือนกัน ส่วนข่าวฟากฝั่งของสเปอร์เนี่ยนะครับการที่ซิตี้ให้ความสนใจกรีลิชของวิลล่าด้วยมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์มีผลต่อดีลนี้เหมือนกันครับเพราะพอสเปอร์เห็นว่าเฮ้ยคุณมีเงินจ่ายให้วิลล่าตั้งร้อยล้านปอนด์งั้นเคนของผมก็ควรจะมากกว่านั้น คือเชื่อกันว่าดีลนี้เนี่ยนะฮะจะลากยาวและไม่จบกันง่ายๆแน่นอน และตอนนี้ครับถ้าเคนไม่กลับไปซ้อมกับทีมเนี่ยเขาคงต้องเจอเรื่องยุ่งยากตามมาภายหลังแน่ๆ เพราะมันคือการที่ไม่ทำตามข้อสัญญาที่มีกับทีมครับ จุดยืนที่ชัดเจนของสเปอร์คือพวกเขาไม่อยากขายแฮร์รี่เคนให้กับทีมคู่แข่งในลีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาจึงพยายามดึงเกมบวกโกงราคากับแมนซิตี้ให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยนะครับตัวนักเตะต้องการจะย้ายไปอยู่แมนซิตี้แบบนี้มันอาจจะทำให้เกมซื้อขายครั้งนี้ของซิตี้ยังพอมีแต้มต่อเหมือนกันที่ทำให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้อยู่ครับ The Atlantic คาดว่าซิตี้จะยื่นสูงสุดสู้แบบสุดใจเนี่ยนะครับราคาราวๆหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งไม่รู้ว่าราคานี้เนี่ยสุดท้ายสเปอร์จะยอมกำขี้ดีกว่ากำตดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าขายปีหน้าสัญญาจะเหลือแค่สองปี โดยเคนเนี่ยจะอายุ ยี่สิบเก้า ปีเข้าไปละ แล้วโอกาสที่ทำราคาได้ถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกๆเนี่ยนะครับคงเป็นเรื่องยากมากๆแล้วล่ะครับ ข้อที่สองครับแล้วถ้าออกออกทางไหนดีสุดนะ การคาดการณ์จากสถานการณ์ตอนนี้นะครับรวมถึงพฤติกรรมของเคนที่ตอนนี้คาดว่าแข่งข้อไม่ไปซ้อมกับทีมแล้วเนี่ยคงยากมากที่เขาจะจบกับสเปอร์แบบสวยๆเพราะแฟนบอลเองก็คงช็อกพอสมควรครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีความเห็นประมาณว่าถ้าคุณไม่ได้อยากอยู่กับทีมเราแล้วแต่ก่อนหน้านี้ต่อสัญญาระยะยาวหกปีทำไมอะไรแบบนี้ครับแต่ก็เข้าใจครับในมุมของเคนเนี่ยอยู่กับทีมมานานพอใกล้จะถึงแชมป์ก็พลาดตลอดและฝีเท้าระดับเคนเนี่ยเขาคงไม่อยากแขวนสตั๊ดไปโดยที่ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสถ้วยแชมป์ในอาชีพการค้าแข้งครับ ทางที่ดีที่สุดนะครับที่พอจะลงกันแบบสวยๆหน่อยก็คือเคนอาจจะต้องยอมกลับมาซ้อมกับทีมทำตัวให้เป็นมืออาชีพและปล่อยให้เรื่องของการซื้อขายเป็นการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรเพื่อที่ต้นสังกัดของเขาอย่างสเปอร์จะได้รับประโยชน์สูงที่สุดจากการขายเคนครับเพราะว่าถ้าหากซิตี้กล้าทุ่ม หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ผมว่าสเปอร์เองก็พร้อมจะปล่อยนะครับแล้วมันจะแฮปปี้ทั้งสามฝ่ายเลยด้วยสเปอร์เองก็ได้เงินตามที่ต้องการเคนได้เล่นกับทีมลุ้นแชมป์และซิตี้ก็ได้นักเตะมาร่วมทัพครับแต่ถ้าอีกทางที่เป็นไปได้ก็คือจบไม่สวยนะครับเคนงัดข้อกับสโมสรแข่งข้อกดดันจนทำให้สเปอร์ไม่มีทางเลือกนอกจากขายเขาออกไปดีกว่าเก็บนักเตะที่ไม่มีใจไว้กับสโมสรครับซึ่งแบบนี้ฮะเคนกับสเปอร์เนี่ยก็จะจบไม่สวยและอาจถูกตั้งคำถามถึงวิธีของเคนที่ไม่ค่อยจะถูกต้องนักนะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายแล้วดีลนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับทางซิตี้เองก็ดูเหมือนว่าเป๊ปจะวางเคนไว้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทีมแบบชัดเจนคือเหมือนแจ้งบอร์ดบริหารทีมซื้อขายว่ายังไงก็ต้องเป็นเคนครับกับการเสริมหน้าเป้า ถ้าหวังจะไล่ล่าคว้าแชมป์แบบนี้เนี่ยถ้าไม่ได้เคนมาเนี่ยเป๊ปคงจะกริ้วแน่ๆนั่นทำให้ทีมงานซื้อขายของซิตี้เองนะครับไม่ลดละไม่ยอมแพ้ดีลนี้ง่ายๆครับแถมตัวนักเตะเองก็อยากมาเรื่องเงินหรือเรื่องกฎ Financial Fair Play ซิตี้ก็ไม่มีปัญหาหากต้องทุ่มกว่าสองร้อยล้านปอนด์จากเคนและกิลลิชเพียงแต่ซิตี้คงอยากจ่ายในตัวเลขที่สมเหตุสมผลมากที่สุดสำหรับเคนครับไม่อยากถูกสเปอร์โกงราคาจนเกินงามส่วนทางสเปอร์เองครับอย่างที่บอกไปจุดยืนของเขาคือไม่อยากขายให้ทีมคู่แข่งในลีกและตัวเงินก็อยากได้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้ครับยังคงเป็นไปได้ยากมากๆมันคือเกมการวัดกึ๋นกันระหว่างบอร์ดบริหารทีมซื้อขายของแมนซิตี้ปะทะกับดานิเอลเลวีจอมเขี้ยวของสเปอร์เลยแหละครับว่าทางออกเนี่ยจะเป็นอย่างไรจบแบบไหนและอาจลากยาวกันไปจนถึงช่วงเกือบปิดตลาดซื้อขายก็เป็นได้คือว่ากันง่ายๆนะครับแข่งไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่จบซะด้วยซ้ำครับ เพื่อนๆคิดว่าดีลนี้นะครับสำหรับแฮร์รี่เคนกับแมนซิตี้และสเปอร์รักสามเศร้าครั้งนี้เนี่ยมันจะจบลงยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับและอยากฟังเรื่องราวอะไรของเกมเองในข่าวนะครับพิมพ์มาได้เลยฮะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมาเป็น voice นะครับเพราะว่านั่นแหละฮะด้วยมาตรการโควิดต่างๆผมไม่สามารถเข้าออฟฟิศไปถ่ายรายการได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเสียงของผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับ
อร่อยติดขอบช๊อบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ